ครับอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ตายสองศพครับเป็นอุบัติเหตุที่ราชบุรีนะครับคนเมาแล้วขับรถขับแล้วก็ไปชนคุณผู้หญิงท่านหนึ่งนะฮะที่มากับลูกพี่ลูกน้องกันเป็นผู้ชายนะครับขี่มอเตอร์ไซค์อยู่คุณผู้ชมฮะภาพน่ากลัวมากเสียชีวิตทั้งสองศพและประเด็นที่มันบีบหัวใจมากกว่านั้นก็คือว่าฝ่ายผู้หญิงน้องสิบเจ็ดปีคนนี้เห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
เป็นแม่ลูกอ่อนอีก
ค่ะ
เพิ่งคลอดลูกลูกยังห้าเดือนอยู่เลยนะฮะนี่คือภาพวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุคุณผู้ชมดูนะครับไอ้ตรงโค้งที่มันเทแบบนี้ทางขวาเนี่ยชาวบ้านเขานั่งกันอยู่
ค่ะ
แล้วรถคันที่ก่อเหตุเนี่ยให้ดูอีกทีนะครับเนี่ยมาเร็วมากครับแซงกระบะทางโค้งแซงปั๊บเนี่ยปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์ของคนตายเนี่ยสวนมา
โอ้โฮ
แล้วเก๋งคันนี้ พอแซงโค้งเนี่ยแล้วเจอมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันปัดเลยเพราะว่าเบรกครับแล้วนี่อีกมุมหนึ่งนะครับหลังจากชนฟาดมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วตายสองศพ รถถลายมาถึงนี่เนี่ยฮะ
อื้อฮือ
ดูนะฮะแล้วพอมันตั้งลำเสร็จปั๊บถามว่าทำยังไงต่อ
อือฮึ
ดูนะฮะตั้งสติแป๊บหนึ่ง
อ้าว
นี่
ไปต่อเลยเหรอ?
ไปเลยแต่ชนเขาตายไปแล้วสองศพนะ
เฮ้ย ไม่ลงไปดูให้ความช่วยเหลืออะไรใด ๆ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะจุดเกิดเหตุคือบริเวณหมู่เก้านะครับในพื้นที่ตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี สองศพมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาตามทางเขาปกติเลยแต่โดนคันนี้สวนเลนจะแซงนะครับแล้วปัดไปชนสองศพที่ว่าคือคุณวันชนะแสงทองอายุยี่สิบเอ็ดปีกับคุณพิมพ์ชนกละอเอี่ยมอายุสิบเจ็ดสองท่านนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกันตายทั้งคู่แต่ที่มันบีบหัวใจอย่างที่เรียนไปตอนต้นคือคุณพิมพ์ชนกนี่แหละครับ
ค่ะ
ลูกอ่อนห้าเดือน
อืม
เพิ่งได้ลูกนะฮะหมาดๆเลยคุณผู้ชมฮะภาพนี้คือเกิดขึ้นสิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมานะครับหลังจากนั้นตำรวจสภ.เมืองราชบุรีไปตรวจสอบในพื้นที่ก็ไม่เจอทางฝั่งคนขับเก๋งคันนี้แล้วนะครับแต่ตำรวจก็พยายามจะสืบสวนสอบสวนจนสุดท้าย คุณผู้ชมฮะทราบชื่อว่านายจิรายุทธคุมตัวมานะครับเจ้าตัวสารภาพให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปนั่งดื่มกับเพื่อนบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ขับเก๋งคันเกิดเหตุนี่นี่นี่เก๋งเขาคันนี้นะฮะ เนี่ยเขาบอกว่าชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยหลังจากเห็นเหตุการณ์ที่เขากรูกันออกมาดูอ่ะเขาจำรถได้ครับเขาพยายามตามไปถึงบ้านเลยนะฮะแล้วสุดท้ายก็ประสานตำรวจแล้วก็ไปหานี่แหละครับหนีดีนัก
อือฮึ ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะจิรายุทธบอกว่านั่งดื่มกับเพื่อนบ้านแล้วขับเก๋งคันนี้นะฮะ มากดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม
ค่ะ
นี่กะจะไปซื้อเครื่องดื่มไปนั่งกินกับเพื่อนบ้านต่อแต่ปรากฏว่าพอขับมาถึงจุดเกิดเหตุอะ
อืม
ไม่รู้ตัวเลยว่าไปชนอะไร ไม่รู้เหมือนกันชนอะไรก็ไม่รู้ก็เลยขับกลับบ้านตามปกติเลยคือรู้ว่าชนแต่ว่าหมายถึงว่าไม่รู้ว่าชนอะไร
ค่ะ อือฮึ
เดี๋ยวนะฮะชนคนตายสองศพเลยนะ โอ้สุดท้ายตำรวจเลยมีการคุมตัวจิรายุทธนะฮะแล้วก็ไม่ปักใจในคำให้การด้วยนะฮะว่าจะเป็นตามนั้นจริงๆเพราะว่าเท่าที่ตำรวจบอกว่าตอนที่จิรายุทธเล่าให้ฟังอ่ะพูดวกไปวนมาเหมือนคนเมา
อืม
อ่าด้วยความเคารพไม่ได้กล่าวหานะฮะแต่ว่าเดี๋ยวตำรวจต้องมีการนำตัวนายจิรายุทธเนี่ยไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์อีกทีหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันตัดสลับกลับมาคุณผู้ชมครับคนที่สูญเสียก็คือครอบครัว
ค่ะ
ของทั้งสองท่านนะครับ วันนี้สามีของคุณพิมพ์ชนกที่บอกว่าเป็นแม่ลูกอ่อนเนี่ยสามีคือคุณดนัยนะครับเล่าให้ฟังบอกว่าเขาใช้ชีวิตคู่กับน้องพิมพ์ชนกมาเนี่ยสามปี
อืม
มีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะครับอายุห้าเดือนคือเป็นลูกอ่อน
ค่ะ
ในวันเกิดเหตุเนี่ยภรรยาขอไปบ้านเพื่อนด้วยความเป็นห่วงก็เลยโทรศัพท์วานบอกว่าวันชนะที่ไปด้วยกันนะฮะแล้วเสียชีวิตเป็นลูกพี่ลูกน้องกับคนตายนะฮะ
อะฮะ ค่ะ
บอกเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งพิมพ์ชนกหน่อยได้ไหม
อือฮึ
ญาติเขาก็ดีนะฮะเขาก็ไปด้วยคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าออกจากบ้านไม่ถึงห้านาทีก็เกิดภาพเหตุการณ์ตามวงจรปิดเลย
โอ้
คนที่มารับคือวันชนะรับพิมพ์ชนกจะพาไปส่งที่บ้านเพื่อนให้ปรากฏว่าตายสองศพสามีบอกว่าคนอย่างเงี้ยไอ้คนที่ขับเมาแล้วขับแล้วชนคนตายเนี่ยเมาแล้วควรจะอยู่บ้านไม่ควรจะออกไปไหนนะฮะลองฟังดูหน่อย
อืม ค่ะ
อ่าผมให้น้องคนนั้นน่ะไปส่งอ่าผมให้น้องคนนั้นน่ะไปส่งอ่าวานให้ส่งแล้ว ผมก็ยังคิดรู้สึกผิดนะว่าผมออกให้โทรให้น้องมันไปโดนชนด้วยผมก็รู้สึกผิดอยู่ จนพักหนึ่งอ่ะมีเด็กอ่ะขี่รถมาบอกมาบอกแม่ของไอ้คนที่ตายด้วยกันนะอ่าบอกว่า บอกว่าพี่ปาล์มตายแล้วพี่ปาล์มพี่ปาล์มรถชนตายแล้วตายแล้วอะไรเงี้ยผมก็เป็นอะไรวะใครปาล์มไหนวะผมก็ออกมาดูออกมาดูจนเด็กไอ้คนนั้นวิ่งมาหาผมอีกทีว่าพี่ปิ้นพี่เอ็มโดนรถชนอะไรเงี้ย ผมก็เลยผมก็เลยวิ่งฝ่ารถเด็กคนนั้นแล้วไปแต่ถ้าเป็นไปได้ก็เมาอยู่บ้านนี่ก็พี่ เลิกเลิกเลิกขับรถเถอะ
อ่ะก็ว่ากันไปตามคดีนะครับแต่ว่าคนที่สูญเสียคือท่านนี้แหละฮะเป็นทั้ง
เออ ค่ะ
คุณพ่อและก็เป็นทั้งสามีนะฮะลูกยังเล็กอยู่เลยห้าเดือนก็บอกว่าไม่อโหสิกรรมให้คนขับนะฮะที่ชื่อว่าจิรายุทธเนี่ย
อืม อืม มันก็ยากจะทำใจจริงๆแหละ เพราะแหมชนจนรถหมุนติ้วขนาดนั้นยังบอกไม่รู้ชนอะไร
อืม แล้วหนีไปอีกนะฮะก็เจ้าตัวบอกว่าไม่เป็นไรก็ภรรยาเสียแล้วก็จะทำหน้าที่คุณพ่อให้ดีที่สุด
อืม ค่ะ ส่งกำลังใจนะคะ
นะครับ